ยังไงดีนะ
นะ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 
ยังไงดีนะ ได้ข่าวว่า เอ๊ยังไงดีนะล้านหนึ่งไปอย่าให้ลง ล้านหนึ่งไหมล่ะจ่ายไหมล่ะ
โอ้ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้เข้าอ่ะทางนั้นน่ะ
โอ้ล้านหนึ่งราคานั้นชนะก็ได้ล้านหนึ่งแล้วผมผมไม่ได้อะไรน่ะ
คนอื่นเขาก็ส่งกันก่อนเวลานะ
ภูมิใจนะเว้ย
คือถ้าสมมติสมมติว่าเราเราเข้าร่วมไม่ทันนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเหรอ
เสื้อน้ำเงินเหรออะไรนะ
ถูกไหมเราไปทำอะไรกันมาเราก็รู้ตัวกันอยู่
อ่า
อ่า เราบอกว่าเราเข้ามาอ่าช่วง airdrop หลัง airdrop เขาก็ประกาศอีกรอบหนึ่ง ถูกไหม
ผมไม่เห็นนะ นะ
เอามาล้านหนึ่งให้เข้าเอา
อ่าไม่มีครับล้านกับสองงั้น งั้นผมไม่ลงก็ได้ครับสองครับ เอา
อืม
เออ
โอ้ฟาร์มเลือดตาแทบแตกตอนนี้
ไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
เกี่ยวกับเราทำไมเรานอนหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันรู้นะ มันจะเปิดผมแล้วเมื่อกี้ผมไปแลนขาว ใช่ใช่
มาหัวคนนั้นมันหล่นมาหาก่อนอ่ะ
คือผมจะไปรีหลอด ใช่มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
เยอะไหมมันเยอะไหม
เยอะเยอะอยู่นะ
สองครับแล้วได้ไหม
เหมือนมันเตรียมพร้อมแล้ว
ยี่สิบถึงไหม
ไม่ไม่น่าถึงยี่สิบ
พอกับเราบ้างงั้น
เกือบโดนเมื่อกี้ต้นตีนแลนขาว
อ๋อ
แล้วรีบ
ควักควักใส่ผมเลยควักใส่ผมเลย
รีบรีบไปรีจังอ่ะจะให้ไปรีพร้อมกัน
เออนั่นแหละถึงบอกว่าจะอยากให้ไปพร้อมกันนี่ไง
เพราะว่าหลอดหลอดรับน้ำมันรถมันตายมันไม่รีไง
จะรีบควักไปไหนมันอ่ะ
มันรีบรีบเกินอ่ะ
รีบแพ้เหรอใช่ป่ะ
ไม่บอกอะไรทำเหี้ยอะไรบ้าง
ฮิวขนาดนั้นเลยเหรอ
วิ่งวิ่งมาเลยอ่ะถูมาเลยอ่ะ
ไม่อันนี้เรารออะไรอ่ะทำไมเขาไม่ไม่เรียกสภาไม่เรียกมาเคลียร์
มาเป็นฝูงแมงหวี่
สภาครับสภาครับเสร็จหรือยังครับ
สภาที่ว่างเคลียร์เคลียร์ให้ก่อนได้ไหมอ่ะ
สภาประกาศประกาศเรียกหน่อยครับ ประกาศเรียกอันใดมาสภาหน่อยครับ
อ้าวอย่างงี้ถ้าพวกผมเปิดไฟแรกแล้วอุ้มเลยได้ไหมอ่ะ
อุ้มไม่ได้ไฟแรกอุ้มไม่ได้
งั้นงั้นก็เรียกเขามาคุยเลยครับ ว่ายังไงมันก็เป็นการตกลงที่จะเล่นกันเพราะว่ามันรู้กันทั้งสองฝ่ายเหรอ
ไปพี่ไปพี่ไปประชุมมาละ สรุปมาละ คือด้วยความที่ที่เราอ่ะ พี่พี่ไปทันเหตุการณ์ตอนที่เราอยู่ที่นู่นกันอ่ะที่ตู้อ่ะ แล้วพี่ก็รู้ว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่อ่ะแล้วก็ด้วยความที่เราเราไม่ได้ไม่ได้คำนึงว่าเราจะจะทันหรือไม่ทันอ่ะ ซึ่งจริงๆมันมีหลายวิธีมากเลยอ่ะส่งคนมาสักคนหนึ่งก็ได้เพื่อเอาบัตรมาให้สภาทั้งๆที่พี่ก็อยู่ตรงนั้นในที่สภาครับส่งบัตรครับก็ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่อ่ะ งั้นก็รอบหน้าแล้ว
เปิดไอ้ซิกไปไหน
ไม่ได้
เออผมกำลังเรียก
ไม่สภาสรุปให้พวกผมรอหรือให้พวกผมทำอะไรเนี่ย
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับ อา สองก็ได้
คนเนี้ยครับหัวขาวอ่ะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ให้เรียกอันไดมาสภาตกลงสตอรี่หรือจะให้ไปเปิดก่อนค่อยมาคุยสภา
เรียกเรียกมาก็ได้นี่เห็นรอบนั้นตกลงกันไว้
ใช่
ใช่มัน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 ตกลงกันไปแล้วตั้งแต่รอบนั้นแล้วไงผมแล้วจะไปเปิดทำไมเพราะมันตกลงกันไปแล้ว
เออยุจิประกาศเรียกอันไดมาหน่อย
ตอนนี้เพจดาวผมกดไม่ได้ แป๊บนึงนะ
เอามากันหมดยัง
ไอ้เบิร์ดจะตายหาวะ
ยังยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ฮัลโหลพี่เลียว
ตามให้หน่อย
เร็วเร็วเร็วมานี่นี่มานี่
อยู่ร้านอาหารพี่อยู่ร้านอาหาร พี่ฟิล์มอยู่ร้านอาหาร
สภาครับขออาสองครับ อาสองครับอาสองถ้าถ้าเป็นกรณีที่ที่มาตกลงกันแล้วสามารถตีกันแล้วอุ้มกันได้เลยปะครับ
อืม
มันไม่ใช่เป็นไฟเปิดอ่ะมันมาคุยกันก่อนแล้วก็ไปเล่นอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกัน เพราะว่ามันเริ่มดึกไปหน่อยไงถ้ามันตั้งแต่หกโมงรอบหกโมงมันก็พูดได้บอกให้ตามเพื่อนเขามาเล่นมันก็โอเคอ่ะแต่เนี้ยมันดึกไปแล้วบางคนก็ก็พูดได้นะว่าหลังเที่ยงคืนเขาไม่ค่อยเข้ากันก็มี แล้วแต่เขานะ
ไม่ไม่สองอันนี้ผมถามแค่ว่าแบบมันสามารถตกลงกันแล้วแล้วอุ้มอุ้มเอ๋อกันได้เลยไหม
ใช่ไงเผื่อเขาจะบอกว่าจะอุ้มอุ้มไหมไงบางคนเขาไปนอนกันมีสองคนก็ต้องโดนอุ้มเหรอสภาอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเปรียบมันก็ต้องรอตอนที่เขามา
โอเคครับโอเคโอเค
เออเราก็เข้ามาก่อน
Yinyang จบนี้รวมร้านเก็ตปะ
ไม่ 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 ไม่
อย่าอย่าติดเล่นเวลาอยู่สภา
สวัสดีครับ
กำลังไอติ๊กใน
ช่างครับหัวหน้าช่างหรือรองช่างอยู่ไหมครับ
ลองโทรไปเช็คดิว่ามันปลอดภัยอยู่เปล่า
ปลอดภัยอยู่พี่
โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะช่างห้าคนเดี๋ยวผมไปคุยอะไรด้วยหน่อย
อยู่ร้านอาหารอ่ะ
ครับสักครู่ครับสักครู่
น่ากลัวน่ากลัว
โอ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูคุยกับใครอยู่
ใช้ประกาศสภาจุดทีนึงนะเทส
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย เขียน test อ่ะเขียนเขียนมาคำว่า test กะเอากี่ศพเดี๋ยวรอบนี้ Yinyang
เต็มเต็มที่ครับ
แล้วแต่โอกาส
ก็จนกว่าเขาจะไม่ยอมอะครับเอาสองบอกบอกไม่ได้ครับ
เราเท่าไหร่ดีห้าล้านห้าล้านหรือ
เต็มบบเลยให้เวลาสิบวันไปแล้ว
ไม่เอเอเดนมันมันมาถึงอะมันจะเรียกตึ้มเลยไม่ได้ไงมันก็ต้องดูความเหมือนล่าสุดเมื่อกี้ไงก็แก๊งอะไรนะจิ
ไม่มันก็ต่อค่ะเขาต้องต่อลงอยู่แล้วไง
Vadim
ผมก็เรียกไปก่อนห้าล้านแล้วก็เขาน่าจะต่อลงอยู่แล้วแหละ
Vadim กับอะไรนะ
ใจเย็น
เออ Vadim กับใจเย็นก็นั่นแหละมันมันเคลียร์กันแบบลำบากอะเวลาแบบนี่แหละมันถึงไม่อยากให้มีเพดานแบบสูงเกินไปอะเนาะ
ลูกหมา
แต่เข้าใจบางทีถ้าแบบมูลค่าความเสียหายมันมากกว่าห้าล้านอะได้ห้าล้านชดเชยมันก็ยังดีใช่ปะล่ะ
ครับ
Get ready for an airdrop battle.
เราเราถ้าเรียก
This is going to be a big
ตอนนี้เราเรียกไปแค่สองล้านแล้วถ้าแบบเราเสียหายหนักแล้วเราเรียกเพิ่มได้ไหมอะ
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่ห้า
ล้านมันก็ไม่ได้
อ๋อหมายถึงว่าเรียกสองล้าน
มันมันมันก็มันก็ต้องติดเพดานตั้งแต่แรกไงอ่ะสอง
ใช่ใช่มันมันต้องเรียกห้าล้านเลยอ่ะว่าแล้วเขาไม่พอใจอะไรยังไงหรือว่าเขาอาจจะพร้อมจะเล่น
ผมว่าอยากตัดปัญหาอยู่เหมือนกันแบบว่าต่อไปเนี่ยไม่ต้องมาเคลียร์หน้าสภาคุณไปตีกันมาแล้วมาตกลงกันตอนจบเอาตอนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมแพ้
อืมใช่ใช่
อย่างอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าคนที่แพ้ก็
จะเสียหนักอยู่
เนี่ยไม่เสียหนักสิสภาก็จะลดหย่อน
ไม่เออสภาก็เบรกให้เบรกให้อยู่
ใช่เพราะเพราะว่าอย่างเงี้ยยังไม่ทันได้ตีกันมาคุยกันไปก่อนแล้วอ่ะมันมันก็เลยแบบ
ก็ไม่รู้ว่า
ผมว่ามันมันมันเสียเวลาทั้งสองฝั่งด้วยบางทีอ่ะการที่เราไม่ต้องคุยกันแบบเนี้ยคุณไปตีกันมาก่อนเลยแล้วผมไม่ต้องไปประกาศด้วยว่าแก๊งไหนตีกันอยู่
แบบเป็นอิสระ
มันอิสระดีอ่ะแบบเนี้ยมัน
ใช่ใช่ผมผมว่าแบบนั้นก็สนุกดีนะแบบไม่ต้องแบบจะตีกันก็ไม่ต้องเข้าสภาเราเข้าสภาตอนจบตอนที่เขามาขอจบหรือว่าใครขอจบ
อะไรแบบนั้นอ่ะมันจะได้ตัดความวุ่นวายตัดเขาเรียกแบบ
ถูกครับจะได้
ไม่ต้องมายืนอะไรแบบเนี้ย
กันใช่มันจะโต้วาที
ไม่มันต้องมาแบบเออลดหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยมันรอไปเถียงกันตอนจบดีกว่า
สมมติว่าสมมติ Yinyang กับได้ยิงตีกันไปได้เจ็ดวันเงี้ยแล้วยินอันเดียยิ่งมาขอจบเงี้ยอ่ะแล้วก็เอาสองค่อยถามตั้งแต่เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรมาอ่ะเสียหายกันไปเท่าไหร่ยังไงยังไงโอ้อันนี้ก็เสียเยอะเหมือนกันนะอ้าวพอๆกันงั้นก็สักสองสามล้านไปประมาณนั้นจ่ายให้เขาไปโอเคเงี้ย
อ่ะใช่ใช่ผมว่าอย่าง
มันยังได้มันยังเห็นภาพอ่ะแต่ตอนนี้เรามาคุยกันตั้งแต่สิ่งที่มันยังไม่เห็นภาพมันก็เลยแบบมันมันเหมือนเราต้องคุยสองรอบอ่ะมันเสียเวลา
ถูกครับ
เรื่องนี้มันต้องเรียกคุยแล้วผมว่าไปถ้างั้นแยกย้ายครับไปเล่นดอกก่อน
ฮะ
ไม่ไม่มาเนี่ยตอนเนี้ย
เล่น
เดี๋ยวผมประกาศให้อีกรอบนึงก็ได้
พี่ฝัดไปละ
โหช้านะ
ไปประกาศในอันนี้ด้วยสิยูจิในประกาศสภา
ได้ครับได้
ประกาศแล้วไม่มาเราเอาเลยเลยไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เอามันเอาได้แต่หมายถึงจะมาคุยแล้วก็จะได้เล่นเลย
ใช่
ไปตีเราเอาไปตีตอนนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรเราก็ให้ค่าเวลารอด้วย
เรารวมคนก่อน
ยังมาไม่ครบเลยเนี่ยขาดใครเนี่ย
นี่มานี่หน่อย
ประกาศแล้วครับ
เบิร์ดแคท
จริงเหรอ
มันไปไหนไอ้ที่ไก่เบิร์ดอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว
แคทแคทมาแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คัปปูคัปปูสล็อต Yinyang สิบแปดสล็อตว่างเหรอตอนแรก
ใช่ใช่มันอยู่ใน cooldown นานแล้ววันที่
เหมือนมันจะทำให้มันไม่งงไงพี่ เปล่า
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดค่ะ cooldown ออกเก่ง
ลืมเลย
เอาให้ลืม
มาลืมเลยพี่
ร้านอะ
ไม่ที่วิ่งมานี่คือหมัดหมดเลยเว้ย
มายัง
มันเอาลุกไปหมด
สวัสดีครับสภา
ลืมลืม
ปูปูสล็อตสิบเอ็ดหรือสิบสองของ Lady Dead อ่ะสวัสดีครับ ดูดี
เอาเขาพูดว่าสิบเอ็ดเดี๋ยวไปนึงนะคะ สิบสองครับสิบสอง
คุยเลยครับสภาคุยเลยครับ
ๆจะคุยเลยนะเราเรียกกันมาเจอก็คุยกันสิทางสภาจะเป็นคนกลางฟังเอ้ยมันจะเป็น airdrop เลยดิวู้
ครับ ก็คือจะเล่น story ต่อจากเจเนอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ห้า เอ็ม ครับ
ห้า เอ็ม
สอง เอ็ม ค่ะ
อืม
ฮะ
ห้า เอ็ม ครับ ผมรอนานแล้วอ่ะเสียเวลาผมมาก
ขอเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพราะว่าเรื่องเหมือนกัน กับ
อะไรอะแต่ผมให้เวลาพวกคุณไปตั้งตัวสิบวันเลยนะ
มันไม่เกี่ยวกับการให้ตั้งเวลาตั้งตัวหรือเปล่า มันคือกฎประเทศนะ
เอ้า
เอา
ยังไงครับอาสอง
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
เอ้า เอ้า
ฮะคุณมาขายขำ
สองจุดห้าค่ะ
ฮะ ผมไม่ได้ขอคุณนะ เรื่องการเอา cooldown อ่ะ
สองล้านห้าค่ะ
จะแหลมไอ้แบงค์จะแหลม
อ่ะสภาว่าไงครับ
เรื่องสีสูตรพี่เรื่องสีงูสีงูสีงู
ไม่ไม่ไม่ทีละเรื่อง
ผมก็ยืนยันห้าล้านครับ สภาจะลดเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่สภาครับผมยืนยัน
ไคล่าก็ยืนยันที่ สองจุดห้า ล้านเหมือนกัน เพราะว่าเป็นกรณีเดียวกัน เคสเหมือนกัน
สภาครับว่าไงครับ
เลือกสปูนเหมือนกัน
มันมีน้ำหนักในการตัดสินใจทั้งหมดอ่ะ พูดพูดกันไปก่อน
อืมแต่คนเขาก็เยอะนะครับ ผมว่าเงินห้าล้านไม่น่าใช่ปัญหา แล้วเวลาอีกสิบวัน
คุณก็เยอะเหมือนกันนะ เวลาอีก
ก็ก็ผมก็เล่นห้าล้านไงครับคนผมเยอะไง
ตัว ใช่ไงเราขอก็เล่นที่ สองจุดห้าค่ะ
ผมให้เวลาคุณสิบวัน ผมก็รอมาแล้วครับอาสองก็นั่นแหละครับ
ผมมาเรียก ผมอยากได้ สองจุดห้า แต่เขาอยากได้ ห้า ล้านสภาบ้างไงก็ได้ครับ
อืม สองจุดห้ากับห้าล้าน
โอ้มาครึ่งหนึ่งเลย
สองก็รู้ว่าเราอ่ะเจ็บไปเยอะเหมือนกันแล้วก็เนี่ยแหละแล้วก็เต็มที่ของเราอ่ะ ก็ไม่ขัดนะที่คุณจะเล่นต่อแล้วก็โอเคแล้วก็สู้
เอาสองมาไงครับ น่าจะมีประมาณนี้แหละน่าจะเถียงกันไปเถียงกันมาเดี๋ยวจะเป็นอันนี้กันเปล่า
ๆเอาเอากลางของสภาเลยครับ
ใช่ครับอาสองตัดสินใจมาก็ตามนั้นเลยครับ
ใช่ครับจบเลย
ไม่แล้ว ถ้าถ้าถ้าเงินนะสองเออแถวอาสองตัดสินใจเรื่องเงินก่อนดีกว่า
ถ้าเราเราเปลี่ยนเป็นของกันเนี้ยมันจะจะได้ไหม
เนี่ยผมผมกำลังจะบอกว่าถ้าถ้าเขาถ้าสองจะลดเงินก็ก็เพิ่มไปหนักไปที่ของอะไรประมาณนี้
ไม่ต้องถามว่าไดอิงเขาถ้าสมมติเราต้องคิดถึงฝั่งที่เราเสียด้วยแล้วเราต้องคิดถึงฝั่งที่เราชนะด้วย อยากให้มองทั้งสองมุม ในในตอนที่ที่เราแพ้หรือเราชนะ ในเมื่อ Yinyang ยืนกลางที่ห้าล้านอเดอิงยืนกลางที่สองล้านห้ามันก็ต้องเสียเปรียบทั้งคู่ ถ้างั้นอาสองบอกที่สามล้านห้า แล้วกัน มันจะเป็นกลาง
สามล้านได้ไหมคะสอง
ยิน Yinyang
สามล้านห้าแล้วกันครับ
สามล้านห้า Yinyang
เพราะว่าเพราะว่าถ้าห้าล้านอ่ะลบจากล้านลบลบจากห้าล้านมาเขา Yinyang อ่ะเหมือนจะ อ่าเขาเรียกว่าเสียเสียข้อตกลงไปล้านห้าแต่ของเราเสียข้อตกลงไปหนึ่งล้านคือมันเพิ่ม
อ่างั้นขอขอไปหนึ่งไปหนึ่งไคล่าไปหนึ่งไปหนึ่งงั้นขอคุยกันก่อนได้ไหมครับ
ไม่เอาตามที่ผมว่าไปเลยเถียงกันไปไม่ได้อะไรครับตามนั้นเลย
อ้าวให้ให้สภาตัดสินใจครับสภาตัดสินใจแล้วนี่ไง
ตามนั้นเลยตามนั้นเลยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด Yinyang ไม่ต้องพูดอะไรเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาสองตัดสินใจละเป็นเงินแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจบอ่ะผมจะให้อันเดอันเดอิงฟาร์มจ่ายแบบถ้าสมมติอันเดอิงแพ้ก็จะให้เวลาอันเดอิงฟาร์มด้วยเอาอย่างนี้แล้วกันผมเห็นที่คุณเจ็บมาจาก เจเนอรี่แล้ว
โอเคครับสภาสภาพูดอย่างนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมให้เวลาแต่ผมขอดูก่อนว่าพวกคุณเล่นกันไปนานแค่ไหนและเสียหายไปเท่าไหร่
ครับได้
เอาเป็นว่าผมจะให้เวลาอันอิงถ้าอันอิงแพ้ส่วนถ้า Yinyang แพ้ผมก็จะให้เวลาตามที่เขาเหมาะสม
อ่าอย่างนั้นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นแล้วเขาเรายอมเลยอย่างนี้ถ้าเขาเจ็บน้อยก็แสดงว่าจ่ายน้อยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จ่ายน้อยครับเวลาในการหาเงินครับมันมีเวลามากขึ้น
อ๋อโอเค
ครับตามนั้นเลยแยกย้ายเลยครับ เล่นให้มันมี อ่า รู้แพ้รู้ชนะนะอย่าอย่าอย่าพยายามอย่า อย่างอื่นกันเด้อน่าจะรู้กันอยู่ผมหมายถึงอะไร แยกย้ายเลยครับให้อะไรยิ่งไปก่อนมา Yinyang เพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อาสองครับอาสอง
ครับครับ
คือต้องต้องวางเงินเดิมพันก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าค่อยทีหลัง
ถ้าเขาผิดใครใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งผิดนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาออกสภาเลยถาวร
อ๋อโอเคครับ
ครับผมรายชื่อพวกนั้นจะไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นสภาอีก
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
แล้วแล้วอุ้มได้เลยไหมครับไฟแรก
ไฟแรกตักตีกันได้เลยเต็มที่ไปเลยเราคุยกันแล้ว
เพราะว่าเราคุยกันแล้วก็เอ้ยอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยซิกซิก หน้าสภา
สิหิวเลือดจัด
ฟังกันหน่อย
เฮ้ยไปเบิกฮอ
เล่นฟังกันหน่อย
สภาเดี๋ยวรอเอ้ย Yinyang เดี๋ยวรอประกาศนะเฮ้ยเร็วๆหนึ่งนาทีทันไหมเนี่ย
รอประกาศ
อุ้ยรอประกาศจะทันจะทันวะเนี่ย
ประกาศอะไรอ่ะ
เรารอรอประกาศสภา
ไม่เรามาคุยกันก่อนมา Yinyang มาคุยกันก่อน
ไปไปล้างเกตไปล้างเกตกูจะให้ของ
ไม่ไม่ไม่คุยตรงนี้ก่อนคุยตรง
เขาไม่ให้ออกจากสภา
ใส่เลย เอาไว้
ให้พาไปได้ไหม
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนดิรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยเชี่ยนุ่นไปไหนอ่ะ
เงียบก่อน พยายามอย่าอย่าแบบอย่าแตกคอกันเองนะเล่นอ่ะพยายามแบบ ถ้าถ้าเพื่อนผิดอ่ะบอกเพื่อนได้เว้ยพยายามแบบใจเย็นอย่าอย่าแบบอย่าด่ากันเอง
ไปเลยไปไปไปเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยว
ขึ้
นขึ้นเสียงกับอย่าขึ้นเสียง
เพื่อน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 ใช่อย่าอย่าด่าเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนผิด
ทุกคนพลาดก็ได้เว้ย
ใช่ไปไปรวมร้านเกตก่อน
แดกรถอยู่ไหน
โออ่ะลีโออ่ะลีโออ่ะฟังไว้ด้วยนะลีโออ่ะ
ลีโอรถมึงอยู่นี่
เธอคันไหน
ไอลีโอตัวดีเลย
เฮ้ยใครตายอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวนะจะอยู่มุกกันเองเลย
เอาแล้ว แล้วมันเยอะเลยนะคิมมันเยอะเลยนะ
เก็บเอาไว้ในใจถุงถุงศพผมมีสองอันอะ
ไงอ่ะเราจะตั้งแต่ไฟแรกเลยปะเนี่ย
ไอ้คนคนมันเหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะนะเว้ยไปซื้อน้ำมันมาด้วย
ใช่ใช่เมื่อกี้มันไม่เยอะเลยนะเราเยอะกว่าอีกนะ
ใช่
เราเยอะกว่าอีก
มันกลัวเราแพ้เฮียมัน
คนเหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะ
จับมึงมึงจับคู่ดิจับคู่สองคนดิเอาเลย
ผมผม
ไปกับมาเชงไปกับมาเชงกูไปกับมาเชง
แบงค์ว่างหนึ่งแบงค์ว่างหนึ่ง
เราเราเราเล่นแบบจบทีละตัวเลยนะจบไวๆ
มันไปเก็บอาวุธ
ขอถามฮัลโหล
นี่ไงไอโบแดงนี่ไง
ใครอ่ะ
ฮัลโหลขอถามหน่อยว่าเราจะอุ้มมันตั้งแต่ไฟแรกเลยปะ
ไฟแรกเลยไฟแรกเลยพี่ไฟแรกเลย
อย่างน้อยจะจะห่อไม่ห่อเราเราไม่รู้แต่เอาไปเลเบลก่อนเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจกันนะ
พี่แต่
ไม่มันไม่ไวไปเหรอวะไฟแรกอุ้มเลย
ไม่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 
ตอนนี้
เราเรา
ทีละคนทีละคน
เราคุยเราคุยตามที่เราเล่นเราคุยกันไงเลียว
ฟังไอ้จังหน่อยฟังไอ้จังหน่อยไอ้จัง
ไม่พี่แต่ถ้าเกิดคนมันน้อยถ้าเกิดไฟมันเหลือคนน้อยพี่มันไม่ต้องอุ้มก็ได้นะผมว่า
ไม่ฟังฟังที่ที่เราจะอุ้มเนี่ยเราไม่ได้อุ้มเออเราจะอุ้มไปปล้นที่เลเบลจะเอาไปไปเอาโทรศัพท์มันไปเอาของมัน
ไม่พูดถึงคนมันน้อย
เออ
กูก็นึกว่าอุ้มเออ
ไม่
ไม่ไม่ไหวไอ้จากไอ้จาก
เราคุยเราคุยกัน
ถ้า ถ้าคนเหลือน้อยอ่ะเราอุ้มเราออกไม่ต้องอุ้มมันถ้าคนเหลือน้อยอุ้มเราออก
ใช่
เออถ้าได้กลุ่มสองยังได้ได้คู่ยังถ้าได้คู่แล้ว
ต้องอุ้มแบกใช่ปะอุ้มแบกใช่ปะ
แบกเท่านั้นนะอุ้มแบกแล้วแล้วเวลาจะเวลาจะอุ้มเคลื่อนย้ายศพมันอ่ะดูหมอด้วยพยายามกดดูหมอ
หมอต้องห้าหมอต้องห้า
ไปไปยืนแยกคู่กันดีๆดิแบบว่าให้มันเห็นชัดเจนหน่อยเร็ว
ๆก่อนแป๊บนึงเคลียร์เคลียร์ให้มันจบก่อนแล้วจะได้ไปเลยเคลียร์ให้มันจบทีเดียว
กูยังไม่กูยังไม่แจกเพลงเลย
อยู่กับโจไหมโจไม่มีอาวุธอ่ะ
เอิม
ก็ให้อุ้มกันไว้ดิอุ้มกันไว้ดิ
เอออันนี้คือนี่นะใครใครที่ใครที่แบบใครที่เจออ่ะถ้าแบบเจอตัวหลุดหรืออะไรเงี้ยพยายามอย่าเพิ่งลงไปนะพยายามอย่าลงไปหนึ่งหนึ่งนะพยายามบอกบอกให้บอกจุดให้เพื่อนรู้โอเคปะ
แต่ถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งเราแพ้อะ
ใ
หนึ่งเราแพ้เราโดนเอาไปนะ
สี่
สตอรี่แรกเลยตัดตื่นเต้นไหม
ข้างบนเจ๊อยู่กับพี่เดนใช่ไหม
เฮ้ย
ไปฟัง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 
พี่บีมพี่ก็เปิดดังเกินเขาได้ยินหมดแล้ว
ขอร้องขอดูโอหน่อยแยกกันเป็นดูโอดูโอดิ
เออแยกกันแยก
อยู่บนรถเลยยืนบนรถเลยยืนบนรถ
ยืนบนรถตัวเองไปไปยืนบนรถตัวเองไป
ผมไม่มีคู่พี่
จิบผ่านละ
ก็ดูว่าใครอันนี้
ใครว่างมันมีอยู่มีคนว่างอยู่ไอ้จักร
ไอ้จักรมามานั่งกับพี่ก็ได้
ไอ้จักรมันมีรถดิไอ้จักรมันมีรถใครไม่มีรถก็ไปหาไอ้จักรดิ
ของของมึงเซ็ตยังเซ็ตไว้ในรถยัง
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วกล่องเขามีอยู่แปดกล่อง
นู่นน่ะคนนู้นยังไม่มีคู่อ่ะไปหาคู่
สองสาม
เก้ากล่อง
งั้นเดี๋ยวพี่เอาไปเก็บนะ
เบอร์พี่แบบบึ้มบัมซัมบี้อะ
ไอ้
ไปโชว์ไปโชว์แบบโชว์อุ้มเลย
คนที่อยู่บนรถอ่ะคนเดียวมันก็ไปรวมกันดี
มามามาต่อมาต่อแถวอเพนมาต่อแถวอเพน
ไม่หมูกรอบมึงคู่ใคร
ไม่เราเราจะแจกเพนตั้งแต่ไฟแรกเลยเหรอ
เอาไปใช้เอาไปเอาไปเก็บไว้เอาไปเก็บไว้
ไอ้กรอบเอามามาไม่มึงมึงเดินแจกดิกรอบกรอบมึงเดินแจกทีละคันเลย
อ่าได้ได้
คือรถดีให้เป็นคู่ดียังมันยังไม่นี้เลย
มั่นใจในแบบแก๊งเราดิ
มันมา
แบงค์ยังอยู่คนเดียวมามามา
มันเอาแล้วนะ
เอาเอาที่
เชี่ยวแม่งมาแล้ว
แม่งรอเสิร์ฟเรา
มันเหรออันนั้นมันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ความวนเลย
ความวนความวน
มันจะเล่นบัมมันจะเล่นบัมมันจะเล่นบัมมันจะเล่นรถบัม
ไอ้กอบไอ้กอบจะทำอะไรรีบทำกอบจะทำอะไรรีบทำ
รีบเดินแจกเลยรีบเดินแจกเลย
ใครไม่มียกมือใครมี
คนละยี่สิบนะกูแจกคู่ละสี่สิบ
มันโง่มันโง่อยู่
เออมันไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่รีบทำอะไรทำ
เอ๊
มันเยอะจังวะ
ไม่กล้าดีกว่า
ดุเว้ยดุเว้ย
มันเยอะแค่รถพี่มันเยอะแค่รถฝีมือไม่มี
มันนั่งมันนั่งรถละคันไอ้เหี้ยรถละคนไอ้สัส
ไม่ต้อง
มันนั่งคันละคน
ไม่เขาให้มาเท่าไหร่มึงแบ่งกูครึ่งนึงแบ่งกูมาครึ่งนึง
จับเอารถเลย
อะไร
ซื้อมันมา
พี่ให้ใช่ไหมเนี่ย
มีเบบีแบนมีแบนแบนเด็ด
แค่นั้นแหละ
ยี่สิบเลยเหรอเยอะจัง
ได้คนละยี่สิบ
โอ้
ใช้นั่นแหละแต่ประหยัด
ดูได้แล้วใช่
มันเป็นเพนนะเว้ยใช้ประหยัดประหยัดนะ
ประหยัดแบบประหยัดสุดๆอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอากู
แล้วเราไม่อุ้มเหรอ
ไม่อย่างชอบเลยรถบัมเนี่ยกูไปกูไปเล่น
แรกอุ้มไม่ได้
เล่นกับแก๊งไหนเขาก็ไม่บัมสู้ไอ้เหี้ย
ระวังหลุดนะระวังหลุดนะตั้งสติด้วยเวลา
มันได้แค่อุ้มไม่นั่นเฉย
โอเคพี่
ได้แล้วใครใครใครได้แล้วขึ้นรถใครได้แล้ว
เอาเว้ย Yinyang ตัวไปสู้
เอาเว้ยเอาเว้ยหน่อยเว้ย
เอาเว้ย
โอ้ไอ้เหี้ยดึกแล้ว
ไม่พี่คนละยี่สิบนะใช้กันได้
แบงค์ไอ้แบงค์นั่งคนเดียวเหรอ
เออได้ปล่อยมันนั่งคนเดียวไปเถอะ
ใช้เป็นเดทก่อนป่ะพี่ใช้เป็นเดทก่อนป่ะ
อยากใช้อะไรก็ใช้
แล้วรถใครเนี่ยไอ้เหี้ยรถคันนี้รถใครเนี่ย